ต้องวาดรูปอีกแล้ว เมื่อประจุนะอยู่ในสนามไฟฟ้าเนี่ย อ่ะ อ่านโจทย์ก่อนแล้วกันเนาะ ลืมอ่านโจทย์เลย แผ่นโลหะขนาดสองแผ่นวางห่างกันสม่ำเสมอเป็นระยะ d แต่ละแผ่นมีประจุไฟฟ้าชนิดตรงข้ามกัน เป็นบวก Q และลบ Q ถ้าอนุภาคมวล M มีประจุไฟฟ้าลบ สอง Q หลุดออกจากแผ่นลบและวิ่งด้วยความเร่ง สาม จี ไปยังแผ่นบวก แผ่นโลหะทั้งสองมีความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่าใด โอเค เมื่อประจุอยู่ในสนามไฟฟ้าจะถูกแรงกระทำก็คือ F เท่ากับ คิว อี โดยที่ประจุลบเนี่ยจะมีตรงข้ามกับทิศของ E โอเคไหม แล้วก็มาวาดรูปก่อน ฝั่งนี้ให้เป็นบวก Q ฝั่งนี้ลบ Q อันนี้ไปหาฝั่งนี้ ประจุลบ สอง Q เดินทางมาฝั่งนี้ A เท่ากับ สาม G F เท่ากับ สอง คิว อี ระยะ D ใช่ไหม จากกฎข้อที่สองของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สอง คิว อี เท่ากับ เอ็ม สาม G สอง Q วี ดี เท่ากับ เอ็ม สาม G V เดียวเท่ากับแยกข้างไป โอเคไหม สาม G คูณ D ส่วน สอง Q V เท่ากับ สาม ส่วน สอง เอ็ม จี ดี ส่วน Q ดังนั้นตอบช้อยข้อ ข้ออะไรจ๊ะ ข้อสี่ ช้อยสี่ มองไม่เห็นเลย ช้อยสี่